เดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือนจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไร ทั้งร้อนจัดทั้งฝนตกหนัก และมีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อน แต่ละภาคจะมีโอกาสเกิดฝนตกได้กี่วัน ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆ และ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ เดือนพฤษภาคม ถือเป็นเดือนแรกที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ โดยทางกรมอุตุคาดว่า ฤดูฝนปีนี้ของประเทศไทยน่าจะเริ่มประมาณปลายสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤษภาคมค่ะ ซึ่งในเดือนนี้บริเวณประเทศไทยตอนบน ช่วงครึ่งแรกของเดือนลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะและมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงหลายพื้นที่ในบางช่วง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะ ประกอบกับลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว จากนั้นประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยสำหรับบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นอีก โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้เกือบตลอดเดือนค่ะ สรุปว่าเดือนนี้คาดว่าประเทศไทยอุณหภูมิเฉลี่ยยังคงใกล้เคียงกับค่าปกติ สำหรับปริมาณฝนรวมส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกติ เว้นแต่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสิบค่ะข้อควรระวังคือเดือนนี้บริเวณทะเลอันดามันมักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือพายุดีเปรสชันเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ ค่อนไปทางตะวันออกเข้าใกล้หรือเคลื่อนผ่านบริเวณด้านตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งคลื่นลมในทะเลก็จะมีกำลังแรงขึ้น ขอให้ติดตามข่าวอากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ ไปดูคาดหมายลักษณะอากาศแยกรายภาคค่ะภาคเหนือในช่วงครึ่งแรกของเดือน มีลักษณะอากาศแปรปรวน โดยมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในบางวัน กับจะมีฝนฟ้าคะนองบางช่วง จากนั้นฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สี่ถึงแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนรวม หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร มีฝนตก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วัน ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงครึ่งแรกของเดือน ลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในบางวัน กับมีฝนบางช่วง จากนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สี่ถึงแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนรวม หนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงสองร้อยสิบ มิลลิเมตร มีฝนตก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วันต่อเดือน ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาคกลาง ช่วงครึ่งแรกของเดือน ลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยมีอากาศร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะและมีอากาศร้อนจัดบางวันทางตอนบนของภาค กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จากนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สี่ถึงแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนรวม หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร มีฝนตก สิบสามถึงสิบหก วัน ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาคตะวันออกช่วงครึ่งแรกของเดือนลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยมีอากาศร้อนบางแห่งและมีฝนบางช่วง จากนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงขึ้น บางช่วงจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณฝนรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มีโอกาสเกิดฝนตก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด วัน ความชื้นสัมผัส แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ยังคงมีอากาศร้อนบางแห่งในบางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนรวม หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีโอกาสเกิดฝนตก สิบสองถึงสิบห้า วัน ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง คลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงขึ้น บางช่วงจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีปริมาณฝนรวม สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มีโอกาสเกิดฝนตก สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด วัน ความชื้นสัมผัส แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สรุปพื้นที่ที่มีฝนตกเรียงจากน้อยสุดไปหามากสุดนะคะ น้อยสุดคือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ รองลงมาคือภาคเหนือกับภาคกลาง รองลงมาคือภาคอีสาน รองลงมาคือภาคตะวันออก และสูงสุดคือภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะสำหรับการคาดการณ์ปริมาณฝนประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ จากกรมอุตุ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนตกมากที่สุด คือภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนค่ะ รองลงมาคือแถวจันทบุรีตราด ฝั่งอันดามันตอนล่าง ภาคอีสานด้านตะวันออกค่ะ หรือว่าแถวอุบล นครพนม บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร หนองคาย และภาคเหนือตอนบน แถวเชียงรายและน่านค่ะ ส่วนพื้นที่ฝนรองลงมาก็คือบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานจังหวัดอื่นๆ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกตอนบน กรุงเทพปริมณฑล ส่วนพื้นที่ที่มีฝนค่อนข้างน้อยแล้วก็คือ ช่วงตอนกลางของภาคกลางค่ะ ยาวลงมาถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ส่วนคาดการณ์อุณหภูมิสูงสุดประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ พื้นที่ที่จะมีอุณหภูมิสูงสุดก็คือพื้นที่ที่เป็นสีส้มเข้มค่ะ บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางเกือบทั้งหมด ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออกตอนบนค่ะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาจมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลอันดามัน ซึ่งอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุไซโคลน และเคลื่อนตัวเข้าใกล้ด้านตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ด้านตะวันตกของทั้งภาคเหนือ และภาคกลางรวมถึงภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่เป็นข้อมูลการคาดหมายลักษณะอากาศล่วงหน้าคร่าวๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุอีกครั้งค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับพยากรณ์อากาศประจำเดือนเดือนต่อไปเดือนมิถุนายน สวัสดีค่ะ